สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถสไตล์ผู้บริหารนะคะทุกท่าน ออปชันใช้งานครบครันทันสมัยนะคะ ไม่ตกยุคเลยทีเดียวค่ะสำหรับรถยี่ห้อนี้นะคะ Toyota Camry ค่ะทุกท่าน เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นรถยนต์ปี สองพัน นะคะ เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็กค่ะ รถบ้านแท้สภาพดีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ สีสันยังดีอยู่นะคะทุกท่าน คันนี้นะคะผู้ขายมาส่งต่อในราคาเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ช่วงล่างดีภายในสวยค่ะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ใช้งานได้ครบปกติสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะคะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ใช้ยาวไปถึงปี หกหก เลยนะคะทุกท่าน หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยนะคะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน วิ่งทางใกล้ทางไกลได้ไม่หวั่นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่พระรามสองเทียนทะเล สิบเก้า นะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน ถูกใจยังไงนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ